โอกาสได้มาชมรถ
ค่ะ
โบราณเขา
อ๋อ
โอ้โหมันงามงามมันนั่นเลยเนี่ย
เรียกว่าที่ตลอด
เขาจะไปไหนกันครับ รถโบราณชุดนี้
ได้บุญด้วย
ได้ข่าวว่าจะไปหัวหินแล้วเนี่ย ว่าจะไปโชว์หัวหิน
ค่ะ
ไปโชว์ที่หัวหิน
อ่าวันนี้มาอุ้ยป่ายังอุตส่าห์ครับ
ค่ะ
มาให้ลานนะครับ มาจากตลาดนะมาดูรถเกิดมาได้เคยเห็นนะเขาแบบนี้โอ้ยคันนี้สวยคันนี้ก็สวยเนี่ย
ในช่วงนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะรวมไปถึงท่านที่มาออกบูธด้วย วันนี้ทางด้านล่างนะคะ วันนี้ออกมาบูธของชุมชนหรือว่าในกลุ่มของพันธมิตรของ YEC หรือบาง
โอ้ ยี่ห้ออะไรกันมั่งก็รู้มันเนี่ย เราก็เรียกกันเขาเป็นไหมเนี่ย
โรงเรียนวัดสุโกดมนะคะท่านผู้ประกอบการเรียนเชิญค่ะด้วยกันร่วมกันเลย
โอ้คันนี้แต่คันนี้หนาเอาไปขนกระโดดที่บาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้
อ่า
แม่สวยนะเนี่ยนะ
ค่ะอ่ามาได้ค่ะเดี๋ยวอยาก
โอ้ยคันนี้สวยใหญ่เลยเนี่ยคันนี้สวย
วันวันที่ บ้านแหลมเขามีช่วงช่วงกระโดดเวลาวันดูด้วยนะคะ
โอ้โหเสียดายเนี่ยเกิดเร็วไปหน่อยนะเนี่ย
ประมาณไหนคะ
ไม่งั้นทำไมนั่นให้ลุง
เอาเดี๋ยวก่อนเขาหาคนก่อน
ให้ลุงซื้อแบบนี้ให้สักคันนะยี่ห้ออะไรเนี่ยห้าศูนย์เจ็ด
ใช่แล้วค่ะ
ยี่ห้ออะไรรู้ไหมน่ะ
โอ้ลุยอะไรอะไรบีบีเขาไม่รู้
เราจะมาดูมาดู ต้องมาช่วงเดือนไหนคะ
อะไรเนี่ยแม่
มาเดือนไหนคะพี่คะ
ถ้าจะลายก็ตังค์นะเนี่ยนะ
ถ้าดูวันที่นี่ต้องมาช่วงเดือนไหนคะ
เออโอ้คันนี้ก็สวย
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันมา
โอ้นี่มีมีเสือด้วยเนี่ย
เดือนสิบเอ็ดนะคะ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เออ โอ้ตอนนี้เราอยู่เทศบาล
โอ้
บ้านแหลมเนี่ย
ช่วงนี้พอดีเลย
อ่า
เทศบาลบ้านแหลม
อยู่อยู่เทศบาลบ้านแหลม
ออกมารวมตัวกัน เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินทางไปโชว์ที่
อ่ามา อ่า
พอผ่านมา
หัวหิน
ได้ข่าวว่าจะโชว์ไปที่หัวหินไปขับโชว์ แต่วันนี้เอามาโชว์ที่
นะครับ
ได้ค่ะ
อ่า เทศบาลเพชรบุรีก่อนที่เทศบาลอ่า
ค่ะ
สื่อมวลชนเพชรบุรีตอนรับ
ครับ
แล้วก็
ของหวานตบท้ายด้วยเหมือนจะเป็นขนมตาลนะคะ
คณะทีมงานเทศบาลตำบลเทศบาลบ้านแหลม อ่าท่านนายอำเภอก็มาต้อนรับ
ใช่ค่ะ
โอ้คันนี้แปลกเนี่ย อืมเหมือนในหนังเลยเนี่ย เนี่ย อืม โอ้โหมากระโดดเนี่ยยี่ห้อเนี่ย
มากระโดด
โอ้โอ้อันนี้คันนี้ยาวยาวเนี่ย
คันนี้ คันนี้เบนซ์ครับ
ขนมเขาบอกว่าขนมตาลเนี่ยไม่ใช่ขนมตาล
โอ้คันนี้เคยเห็นไอ้ยี่ห้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกรถในร้อยตำรวจร้อยตรีเนี่ย
ขนมตาลมันม่วงค่ะ อ่า
ดาวเดียว
ดาวเดียว
บอกแล้วของเนี่ยเด็ดทุกอย่างค่ะ
โอ้ยยาวเลยเนี่ย
ค่ะ
คันนี้แหละครับ
อันนี้ก็สวยเนี่ย
อืม คันนี้ก็สวย
งามทั้งนั้นเนี่ยโอ้ยไปขุดมาจากที่ไหนกันเนี่ยเก่าๆทั้งนั้น
ค่ะ
โอ้อันนี้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกบีเอ็มอ่า
แล้วเมื่อปีที่แล้วเราไปกินแบบ
อืม
สีส้มนี่นะ
สดๆที่บ้าน
เออ สีแดงนี่ก็ อ่า
วันนี้มาเป็นแบบสดผสมแปรรูปมาเรียบร้อย
เป็นอีกแล้ว
แล้ว
แล้วก็มีแบบสูตรพิเศษก็คือเป็นแบบมันม่วงนะคะอันนี้เขานั่งเกาไว้ก่อนค่ะเราคุย
แหม มีมงกุฎกบ ราชการที่เก่าเลยนะ
คันนี้อะไรครับคันนี้ก็สวยนะ
เอออุ้ยคันนี้ก็ยิ่งงามงามเนี่ยเนี่ยนี่ผมจะเก่าแล้วก็
เอาเหรอ
ขณะนี้ป้าตุ้มกำลังพาชมรถโบราณนะครับ
เก่า อ่า
มาจอด
โอ้ยคันนี้ก็ใหญ่เป็นคันนี้คันนี้ก็งามเนี่ย
โอ้หลายคันนะครับ เนี่ย
โอ้มีหลายคันเนี่ย
อืม ที่ลงรถนี่ก็จอดไม่หมดนะครับ จอดตามถนน
เออ
ยาวไปนู่นอีก
สีขาวนี่ก็เบนรู้สึกว่าเบนอย่ามาหลายคันนะ
เว้นจะเยอะหน่อยเนาะ
อ่าเบนอย่ามาหลายคันมามาก
ครับ ด้านนอกก็ยังมีนะครับ
นี่นี่นี่ข้างนอกก็ยังมีอีก
ครับ
อ่ารู้สึกกันจะมี อันนี้หมายเลขยีบเก่านี่ เบนอีกแหละ
ครับ
โอ้นี่ก็เก่านะเนี่ยเนี่ยนะ
ครับ ขอขอที่สุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับครับ
อย่างเราเนี่ย คนเก่าๆมันก็ต้องดูรถเก่าๆ
ครับดูรถเก่าๆ
เห็นไหม แต่ว่าราคานี่คนเก่าๆถ้าจะซื้อได้มันหลงถ้าจะต้องได้ซื้อชาติหนาแหละ